พวกเรา iTech Machine อยู่ที่งาน Farm Expo เมืองทองธานีค่ะ บูธที่ 15 ฮอที่ 7 G3 นะคะ อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ มางาน Farm Expo มาก ๆ ค่ะ มีนวัตกรรมมากมายเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ และที่สำคัญค่ะ iTech Machine นะคะ ก็ได้มาร่วมงาน Farm Expo ด้วย หลายท่านให้ความสนใจ นั่นคือเครื่องสีข้าวเลยค่ะ นี่เลยตัวใหม่ล่าสุดของเรา และมาดูนี่ค่ะ มาตามกันมาดูเลยค่ะ เครื่องสับไม้รุ่นใหม่ล่าสุดของเราสามารถสับไม้ได้ถึง 5 นิ้ว และวัชพืชต่างๆ เลยค่ะ ใหม่ไปกว่านั้นมาดูนี่เลยค่ะมา เครื่องสับลูกมะพร้าวใหม่ล่าสุดของเรามาตรฐานยุโรปนะคะ สามารถสับได้อเนกประสงค์วัชพืชผลต่างๆ สามารถสับได้หมดเลยค่ะ ใครที่อยาก
สัมผัสของจริง มากันที่งานนี้ได้เลยนะคะและที่สำคัญ
มาเล่นกิจกรรมกันได้เลยนะคะ เพียงแค่สแกนและทำกิจกรรมถ่ายรูปกับทางแอดมินถ่ายรูปกับทางเซลล์ของเรา เซลล์สวยๆ คนนี้นะคะ น้องพลอย พี่กิ๊กนะคะ และมีน้องทรายด้วย ก็มาลุ้นรางวัลจับฉลากนี่เลยค่ะ เดี๋ยวลองเล่นกันนะคะ ว่าจะได้อะไรมีของแถมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล่องของแถม เครื่องมือช่างต่างๆ ว่าจะได้อะไร มาลุ้นรับรางวัลกันได้เลยนะคะ